สวัสดีครับ ดิวนะครับ จากชายคาป่าสวน วันนี้จะพามาดูครับว่าที่สวนผมเนี่ยใช้น้ำหมักชนิดไหนบ้างนะครับ แล้วแบบไหนทำยังไงนะครับ เพื่อใช้ในการ บำรุงพืชผัก ในสวนผมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผมว่ามีอะไรบ้าง ไปครับ ครับ มาเริ่ม แบบง่ายๆกันก่อนเลยนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือว่าแบคทีเรียสังเคราะห์แสงนะครับ ของง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้นะครับ ต้นทุนไม่สูงนะฮะ อันนี้คือที่ผมทำไว้ใช้นะครับ ก็มีทั้งที่ทำไว้นานแล้ว ใช้ได้แล้วกับที่เพิ่งจะทำได้ไม่กี่วันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีทำนะครับ ว่าทำอะไรบ้างส่วนผสมยังไงบ้างนะครับ มาเริ่มเลยผมเตรียมไว้แล้วครับ ก็นี่เลยครับไข่ไก่1ใบ นะครับ ก็ ตีไข่ไก่ลงนะครับ ในภาชนะอะไรก็ได้ครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ1ช้อนโต๊ะ ช้อนที่ผมถือนั่นแหละครับ ก็ใส่ไป1ช้อนโต๊ะนะครับ ก็มีไข่กับน้ำปลานะครับ2อย่างนะครับ แต่ที่ผมทำตรงนี้เป็นแบบต่อเชื้อนะครับ ต่อหมายถึงว่าผมมีหัวเชื้ออยู่แล้ว แล้วก็เรามาขยายเชื้อนะครับ ก็นี่ครับใส่น้ำปลาลงไปกับไข่1ใบนะครับ ก็ คนๆๆตีให้เข้ากันนะครับ เมื่อตีไข่ผสมกับน้ำปลาได้ที่แล้วนะครับ ก็นำมากรอกใส่ในขวดหรือภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ ของผมก็เป็นขวดน้ำนะครับ ขนาด 1.5 ลิตรนะครับ ใส่ อย่างละช้อนนะครับ ช้อนโต๊ะเต็มๆนะครับ ขวดละช้อนนะครับ ใส่ลงไป นะครับ หลังจากที่เรากรอกไข่ใส่ในขวดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอาหัวเชื้อที่เรามีนะครับ มา เทใส่ในขวด ที่เรากรอกไข่ใส่ในขวดไว้คราวก่อนนะครับ ก็ไม่ต้องเทเยอะนะครับ ใส่อย่างละนิดละนิดนะครับ ให้มีหัวเชื้อครับ ให้มีเชื้อ พอที่จะเขาขยาย ต่อไปได้นะครับ ไม่ต้องใส่เยอะครับ ใส่อย่างละประมาณ กะเอาครับ อย่างละนิดพอนะครับ อย่างละช้อนโต๊ะ 2ช้อนโต๊ะนี่ก็กะเอาครับ เราไม่ต้องเป๊ะมากนะครับ ขอให้มีเชื้อ เพราะอย่างน้อยๆคือถ้ามีเชื้อแล้วเนี่ย มันก็จะขยายได้เร็ว โดยที่อาหาร จากข้างในนั้นก็คือไข่ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่เรา เติมลงไปอย่างดีนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไป คาดไม่ใช่คาดสิก็คืออาศัยเชื้อเดิมที่อยู่ในธรรมชาติที่อยู่ในน้ำเนี่ยมันก็จะค่อนข้างกินเวลานานในการที่จะได้เชื้อจุลินทรีย์ เหล่านั้นมานะครับ อันนี้เราเติมลงไปเลย เรามีเชื้อจุลินทรีย์ของเราเราเติมลงไปได้เลยนะครับ เติมลงไปทุกขวดเลยนะครับ เมื่อเราเติมหัวเชื้อลงไปในแต่ละขวดแล้วนะครับ ก็ตามด้วยน้ำเปล่าครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปในทุกๆขวดนะครับ น้ำจากแหล่งไหนก็ได้นะครับ น้ำไม่ว่าน้ำสระน้ำบ่อน้ำอะไรใส่ได้หมดนะครับ น้ำประปา เพราะผมเองก็ใช้น้ำประปานะครับ เติมลงไปนะครับ ให้ครบทุกขวดนะครับ เมื่อเติมน้ำเสร็จแล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ เขย่าเขย่า แล้วนำไปไว้ที่มีแสงแดดนะครับ กลางแจ้งอะไรต่างๆที่แดดส่องถึงนะครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ครับ เหตุผลที่ผมเลือกใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็เพราะว่า มันต้นทุนถูกมากๆเลยครับ ก็เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าก็คือเราใช้แค่ไข่1ใบกับน้ำปลา1ช้อนโต๊ะเท่านั้นเอง ก็สามารถขยายเชื้อได้ถึง10ลิตรนะครับ10กว่าลิตรนะครับ เพราะว่าผมทำนี่10ขวดนะครับ ซึ่ง10ขวด10ลิตรเนี่ยก็ใช้ได้นานเหมือนกันนะครับ เพราะอัตราการใช้คือ1ต่อ20 คือ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง1ลิตรต่อน้ำเปล่า20ลิตรนะครับ ก็ฉีดพ่น ให้กับพืช ผักผลไม้ที่เราต้องการ บำรุงเขาได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องพึ่งเคมีเลยนะครับ เหตุผลส่วนตัวอีกข้อหนึ่งที่ผมเลือกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในการใช้งานก็เพราะว่าผมทำไว้พ่นตอนเช้านะครับ เราโดยไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยเราพ่นตอนเช้าโดนแสงแดดแล้วจุลินทรีย์เขาจะตายเขาจะอะไรเงี้ย นี่แหละครับเป็นเหตุผลที่ผมเลือกใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในการตอนเช้า อย่างน้อยมีจุลินทรีย์ลงไปอยู่ในดินนะครับ ตอนเช้าตอนอะไรต่างๆเนี่ย เขาก็ไม่ตายครับง่ายๆถ้าเขาไปโดนผิวของ ไข่แมลงหรือว่าตัวหนอนเนี่ย มันก็จะทำให้ตัวหนอนไม่ฟักเป็นตัวไข่ก็ฝ่อได้นะครับเพราะว่ามันก็จะมีแมลงหรือไข่หนอน บางชนิดที่มันก็หลุดมาช่วงกลางวันได้นะครับ มันก็ช่วยบรรเทาได้ระดับหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูน้ำหมัก ชนิดที่2ที่ผมใช้อยู่ทำไว้ใช้อยู่ครับง่ายๆนะครับ ก็คือน้ำหมักในครัวเรือน หรือว่าน้ำหมักเศษอาหารนะครับ เศษก้างปลาเศษผักเศษผลไม้อะไรต่างๆที่เราไม่ได้กินหรือกินไม่ได้นะครับ แล้วก็นี่ครับเปลือกไข่ที่เราเหลือจากการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเมื่อกี้นี้ ก็เอามาใส่ในถังเล็กๆไว้ก่อนนะครับ ในครัว นะฮะก่อนที่จะรวบรวมไปใส่ในถังใหญ่ข้างนอกอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่ฮะถังใหญ่ที่อยู่ข้างนอกที่เราเก็บรวบรวมไว้นะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนิดนึงครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นภาพที่ไม่น่าดูนะอย่างนี้นิดนึงนี่นะครับ นะครับ เดี๋ยวมันเป็นภาพอุจจาตานะครับ <laughs> ก็ของผมมี10กว่าถังนะ12ถังแหละเพราะว่าผม จะให้ได้เดือนละถังนะฮะเพราะว่าน้ำหมักแต่ละถังนี่ผมหมักอยู่เป็น1ปีนะครับต่อถังนะฮะก็จะวนใช้ในแต่ละเดือนแต่ละเดือน นั่นแหละคือเหตุผลที่ผมถึงมี12ถังด้วยกันนะครับ ก็อันนี้คือมันเลอะหน่อย เพราะว่าฝนตกมาเมื่อวันที่8ที่9นี่นะครับ มันก็เลยเลอะนิดนึงครับ ครับ นั่นก็เป็นทั้งหมด ที่เป็นน้ำหมัก ที่ผมได้ทำไว้ใช้กับผักและผลไม้ ในสวนผมนะครับ มี2ตัวนั่นแหละครับว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงและก็ น้ำหมักในครัวเรือนนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผมใช้ตอนเช้านะครับ ตอนสายๆที่มีแดดออก ส่วนน้ำหมัก ในครัวเรือนผมก็ใช้ในตอนเย็นนะครับ มี2ส่วนเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านไหนได้ดูแล้วก็นำไปปรับใช้ให้เหมาะกับตัวเองนะครับ ถ้าเกิดมีข้อสงสัยประการใดก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมจะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ หรือถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปประเภทไหนก็ คอมเมนต์ไว้ได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ